เช่นเคยครับผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวกับพี่น้องเกษตรกรเป็นประจำอยู่แล้วครับ แต่วันนี้ ผมจะพาพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกดาวเรือง มาติดตามสวนดาวเรืองของคุณพี่สนอ ที่ใช้โสมแดง เขาใช้อย่างไร ฉีดยังไง แล้วดอกสี่นิ้วครับ ตามผมมาครับ ครับอาพี่อาคุณพี่สนอสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
อ่า วันนี้เดี๋ยวผมจะมาติดตามงานก็คือจะคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวเลย อันนี้ดาวเรืองของคุณพี่สนอ ตอนนี้ปลูกมากี่วันแล้วครับ
ประมาณสองเดือนเศษๆสองเดือนสิบวัน
ครับผมแล้วอันนี้ตอนนี้คุณพี่สนอ ดาวเรืองเนี่ยฉีดตั้งแต่
สามวันฉีดทิ้ง
สามวันฉีดตั้งแต่
ปลูกปลูกได้สามวันฉีด
ครับอ๋อ
อ่าแล้วก็อีกหกวันฉีดฉีดตลอดมาถึง อ่าสองร้อยกับสิบวันไอ้สองเดือนกับสิบวัน
สองเดือนกับสิบวัน
ยังฉีดตลอดอยู่สามวันสามวันสามวัน
สามวันสามวันฉีดเลยแล้วอันนี้
สามวัน
อัตราที่คุณพี่สนออ่าฉีดช่วงเล็กๆใส่กี่ซีซี
ตอนเล็กๆก็ใช้ไอ้สองฝาแดง
สองฝาแดง
สองฝาแดงเรื่อยมาพอเริ่มปิ่มดอก
เล็กๆครับ เริ่มปิ่มดอก
ขยายมาหน่อยหนึ่ง
ขยายมาหน่อย
เป็นสามฝา
สามฝา
พอดอกเริ่มแย้มขนาดนี้
ครับผม
สี่ฝา
สี่ขวา
สี่ฝา
เอขวายี่สิบซี
ยี่สิบซี
สี่ขวาต่อน้ำ
สิบหกลิตร
โอ้โหพี่น้องเกษตรกรครับอันนี้
เข้มข้นเข้มข้น ต้องเอาเข้มข้นหน่อย
ผมเนี่ยและตอนแรกๆที่คุณพี่สนอเพิ่งจะรู้จักกับโสมแดง ตอนนั้นใช้กี่ซีซีนะสิบ
สิบซีซี
สิบซีซีเพราะยังไม่รู้เรื่อง
ยังไม่รู้เรื่อง
ก็ตอนนี้เป็นเทพแล้ว
อ่ะ <laughs> คือไงอ่ะเขาโตเขาก็อยากได้กินมาก
ก็ อืมอืมอืม คือผมจะคุณก็คือเรียกว่าอ่าวิธีการใช้คือค่อยๆค่อยๆไปนะ
อ่า อ่าค่อยๆค่อยๆขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับผม และอันนี้ก็คือแรกๆเลยที่ฉีดนี่คือคุณพี่สนอปลูกนี่สามวันก็คือฉีดเลย
สามวันฉีดเลย
ฉีดเลย
อ่าแล้วก็หกวันฉีดเก้าวันฉีดสิบสองวันฉีด
ครับ ครับ ครับ
ฉีดเรื่อยไปเลยนะสามวันสามวันสามวัน
อ๋อสามวันฉีดสามวันฉีดครั้งหนึ่งแล้วอันนี้คุณพี่สนอพาดูหน่อยครับว่ามันแตกแขนงยังไงดียังไงครับอ่ากล้องตามมาครับ
อ่า แต่แขนง
ครับเรื่องการแตกแขนง
อ่า ไม่ต้องเด็ดยอดนะครับ
อ๋อ
อ่า
อ๋อดาวเรืองไม่ต้องเด็ดยอด
ไม่ต้องเด็ดยอดนะ
ครับผม
เพราะ ดอกยอดนี่เต็มที่เลยเป็นแบบนี้
ครับโอ้โหสังเอา
ดูดอกดูดอกครับดูดอกครับ
ซูมครับดูดอก
ดูหยอก
โอ้
นี่
ยดอก
สี่
นี่นี่
แหวกให้ดู
นิ้วครับ
ซูมนี่นี่
ครับแหวกให้ดูหน่อยครับ
นี่นี่นี่
เป็นไงครับสี่นิ้วอันนี้คือสี่นิ้วคุณพี่สนอบอกเต็มที่เลยเริ่มออกดอกนี่ต้องซัดสี่ขวา
นี่ เต็มที่เต็มที่ แล้วดีอย่างคือ เชื้อรา เราไม่ต้องไปซื้อฉีดเลย
โอ้
เพราะอันนี้มันยับยั้งเชื้อราอยู่แล้ว
ครับผม
โสมแดงเนี่ย
ครับ
รับรองได้สบายใจมาก
สบายใจเลย
อ่า
คือ
ถ้าไปซื้อไอ้อย่างไอ้เชื้อรา
ครับผม
กระปุกเก้าร้อยพันนึงเนี่ยโอ้ยคุณไปซื้อ
ไม่ต้องซื้อเลยไม่ต้องใช้เลย
โสมแดงเขา ประกันเรียบร้อยอยู่แล้ว
โอ้แล้วดูครับอ่าอ่ากล้องดูดูโคนครับกล้องสังเกตดูที่โคนเนี่ย นี่ลองดูที่โคนครับ
อ่า
แล้วดูดูรากครับให้สังเกตที่ราก
อ่าเนี่ย
ดูรากรากจะออกดีมาก แล้วดูแขนงแตก
แหนงแตกดีมากสมบูรณ์
นี่ครับนี่นี่ดูรากปุ๊บเลยครับ เห็นไหมแล้วอันนี้ เรื่องแขนงเนี่ยดอกเต็มหมด
เต็มหมด
โอ้โหถ้า ไม่ใช้ตัวนี้เนี่ย ดอกแขนงเนี่ยมันจะเป็นดอกไหม
มันมันเป็นคล้ายๆเจดีย์ขึ้นมาแหลมแป๊บอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
ที่เคยเห็นใช่ไหม
ครับผม
ตัวนี้ไม่มีแล้วไม่มี
สบายใจได้เลยคือทุกดอก
สบายใจ